คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษา การถ่ายทำคลิปเป็นการแสดงทั้งหมด ในคลิปอาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กๆ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
โอ้ยหิวไม่ไหวแล้ว อะไรดีคะคะเอายำกุ้งสดแซ่บๆนะคะ เอา
ได้ค่ะ ใส่ปลาร้าไหมคะ
เอา เอาปลาร้าเยอะๆเป็นตอนๆเผ็ดๆแซ่บๆเลยค่ะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวป้าจัดให้นะคะ
ได้ค่ะ หิวไม่ไหวแล้ว นี่ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดูกุ้งดิน่ากินมากเลย
กินเลยกินเลย
อือ
แซ่ไม่กินเหรอ
อืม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 กินแบบนี้ได้เหรอมึงมันสุกๆดิบๆนะมึงมีปลาร้าอีก
ทำไมจะไม่ได้อ่ะ
ท้องเสียเอานะ
อร่อยนะเว้ยแซ่
อร่อย
กินกินไปเถอะเดี๋ยวก็ไปสุกในท้องเองแหละ
เนาะมีหิวหิวด้วย
ไม่เอาอ่ะ
งั้นกินแล้วนะ
เอาเอาเลยเอาเลย
อร่อยมากเลยอ่ะ
ยอดจริง มันดีจริงไม่กินจริงอ่ะ
ไม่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 
ลองชิมไหม ทำไมมึงรู้สึกปวดท้องเลยแก
บอกแล้วกินแต่ของสุกๆดิบ
อะตอมไม่อิ่มหรือเปล่าหิวหรือเปล่าท้องอยากให้หาของกินหรือเปล่า
น่าจะอย่าคิดมากเลยมันแค่ปวดท้องหิว
เออ
เตือนแล้วไม่ฟังจริงๆเลยแกเนี่ยสองคนเนี่ยโอ้ย
ไปเถอะไปเถอะ กลับหอกันเถอะ
โอ๊ย
ไหวไหมเนี่ยมึง
ไหวแต่ว่ามันอร่อยนะต้องกลับไปกินใหม่แต่ตอนนี้สงสัยจะกินไม่อิ่มก็เลยปวดท้อง
ไม่เอ็มจริงอ่ะ
เฮ้ย กินด้วย
ไป
เดี๋ยวจะหาอะไรกินในตู้เย็นก่อนนะมี
ยังไม่อิ่มอีกเหรอ
มีชาเหลือๆจากเมื่อวาน
เดี๋ยวมึงก็ท้องเสียอีกรอบ
ไม่รอดจะคุยกับมัน
ของที่เหลือจากเมื่อวานมันยังกินได้
เหนื่อยใจกับมันจริงๆเอา
เออเออกินกินไปเถอะไปไปเราเข้าห้องกันเถอะให้มันกินอยู่คนเดียวไป
จริงๆเลย
ชาเหลือจากเมื่อวานนี้อร่อยที่สุดเลย
กินไปเถอะอย่าบ่น บ้านสายทองมีทั้งบนและมีทั้งล่างมีทั้งหน้าและมีทั้งหลังนี่มาพร้อมกัน
อุ้ย โอ๊ย เป็นไง มาแล้วมาแล้ว ไปไหนไปที่
ไป ตอมตอมตอมเป็นอะไรหรือเปล่าเข้าห้องน้ำเดี๋ยวห้องน้ำจำแกได้แล้วเนี่ย
โอ๊ยไม่ไหวแล้วแก
ว่ามันก็คุยวันนี้
เฮ้ยเป็นไรปวดท้องอะแก
ไปโรงพยาบาลไหม
ไป
ไปไปไปลุกเลยแต่งตัวไปโรงพยาบาล
เดินดีๆนะมึง
มาเร็วมาเร็วขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
โอ๊ยท้องไม่ไหวอะโอ๊ย
ดีดีๆนะแก
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
โอ๊ย โอ๊ย
ขึ้นยังขึ้นยัง ไหวปะ ไหวไหม
เฮ้ยคนไข้เป็นอะไรมาคะ
ปวดท้องค่ะท้องเสียค่ะ
คนไข้ทานอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเมื่อกี้เพิ่งทานส้มตำไปค่ะแล้วก็ตอนเช้าก็ไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยค่ะ
แล้วเคยมีอาการแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าคะ
เคยมีไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยค่ะ
ค่ะ แล้วคนไข้แพ้ยาอะไรไหมคะ
แพ้ไหมคะ
ไม่แพ้ยาอะไรเลยค่ะ
ไม่แพ้ค่ะ
ค่ะงั้นก็เชิญเข้าไปข้างในนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นั่งก่อนนะ
โอ้
คุณหมอคะนี่เป็นข้อมูลของคนไข้นะคะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ปวดท้องมากเลยค่ะหมอเข้าห้องน้ำหลายรอบแล้วค่ะ
มีอาการเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ก็มีปวดท้องบิดค่ะคือเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวแล้วก็กินส้มตำกุ้งสดไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
สาเหตุของโรคท้องเสียเกิดได้จากหลายสาเหตุ หนึ่งในนั้นก็คือการติดเชื้อแบคทีเรีย การติดเชื้อแบคทีเรีย เชื้อแบคทีเรียมักปนเปื้อนในน้ำและอาหาร และก่อให้เกิดอาการท้องเสียตามมา เช่น เชื้อซัลโมเนลลา เชื้อชิเกลลา และเชื้ออีโคไลค่ะ อาการของโรคท้องเสียที่พบได้บ่อยจะมีการถ่ายอุจจาระเหลวและถ่ายเป็นน้ำมากกว่า สาม ครั้งขึ้นไป และถ่ายเป็นมูกปนเลือด หนึ่งครั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะมีอาการอื่นๆตามมา เช่น ปวดท้อง ท้องอืด คลื่นไส้อาเจียน มีไข้ ครั่นเนื้อครั่นตัว เป็นต้นค่ะ การรักษาโรคท้องเสีย ควรดื่มน้ำมากๆ และดื่มผงน้ำตาลเกลือแร่ โอ อาร์ เอส เพื่อชดเชยน้ำและเกลือแร่ที่ร่างกายได้สูญเสียไป นอกจากนี้ยังมีการรับประทานยาเพื่อบรรเทาอาการท้องเสียตามที่แพทย์และเภสัชกรแนะนำค่ะ หลักปฏิบัติง่ายๆ สาม ข้อที่จะทำให้เราห่างไกลจากโรคท้องเสีย หนึ่ง กินร้อน สอง ใช้ช้อนกลาง สาม ล้างมือ กินร้อนก็คือ การที่เรากินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ เพื่อไม่ให้เชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโตภายในอาหาร สอง ใช้ช้อนกลาง ใช้ช้อนกลางทุกครั้งเมื่อรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น สาม ล้างมือบ่อยๆค่ะ